โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะความรู้ความเข้าใจ ระบบสารสนเทศ การบริหารจัดการ และอำนวยการงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ได้จัดทำระบบสารสนเทศ ระบบบริหารจัดการงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน ผ่านเว็บไซต์ funeral m culture dot go dot th เพื่อบริหารจัดการและอำนวยการ งานพิธีการศพให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมือ ในการบริหารจัดการข้อมูลการดำเนินงาน
ผมได้พยายามอย่างยิ่ง ที่จะต้องการให้บุคลากรทุกคนที่มาปฏิบัติหน้าที่ ได้มีจิตใจอันเข้มแข็ง มีความภาคภูมิใจในภารกิจงานที่ได้รับมอบหมายไปปฏิบัติ และพยายามอย่างยิ่งที่จะให้ทุกคนได้รับการดูแลได้มีกำลังใจ และพยายามบอกกับผู้บังคับบัญชาทุกระดับ ว่าให้ดูแลเอาใจใส่ผู้ปฏิบัติงานในทุกระดับในทุกหน้าที่ ให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจและมีความรู้สึกถึงสิ่งที่เป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ เพราะถ้าหากพวกเราผู้ปฏิบัติงานมีหัวใจมีอุดมการณ์คงไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ภารกิจงานที่ได้รับพระราโชบายมาปฏิบัตินั้น เกิดอุปสรรคหรือปัญหาขึ้นได้ ขอให้ท่านเชื่อมั่นในการทำงานว่าทุกคนมีอุดมการณ์เดียวกัน ถ้าหากท่านเชื่อมั่นผู้บังคับบัญชา ความเข้าใจ ความไว้วางใจก็จะเกิดขึ้น